สวัสดีค่ะนักเรียนคาบนี้เรามาเรียนกันในเรื่อง การตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบกันนะคะ เรามาดูวิธีเลยค่ะ ตัวอย่าง 48 ลบ 23 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนก็มาแสดงวิธีทำค่ะ ตั้ง 48 ใช่ไหมคะ ลบกับเท่าไหร่คะ 23 ขีดเส้นใต้1เส้น ลบกันค่ะ ลบจากหลักหน่วยก่อนนะคะ8ลบ3เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน8ลบ3เหลือ5เก่งมากค่ะ ถัดไปก็ลบในหลัก10 4ลบ2เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน เหลือ2นั่นเอง เราก็จะได้คำตอบแล้วค่ะ ตอบ25เราจะมาใช้ความสัมพันธ์ดูนะคะ 48 เราเรียกว่าตัวตั้งนะคะนักเรียน 48 เราเรียกว่าตัวตั้ง ลบกับ 23 เราเรียกว่า 23 ว่าตัวลบนะคะ 25 คือผลลบนั่นเองนักเรียนมาดูนะคะ ครูไม้จะใช้ความสัมพันธ์ในการบวกมาหาคำตอบหรือมาตรวจคำตอบนั่นเอง ครูไม้จะเอาผลลบตั้งนักเรียนดูนะคะ 25 ตั้ง แล้วก็บวกด้วย 23 ค่ะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนบวกในหลักหน่วยค่ะ5บวก3ได้เท่าไหร่ลูก ได้8ใช่ไหมคะ2บวก2เป็น4เห็นไหมคะ ถ้านักเรียนเอาผลลบบวกกับตัวลบ นักเรียนจะได้ผลลัพธ์เป็นตัวตั้งนั่นเอง เราก็25ที่ครูไม้เอามาเขียนก็คือผลอะไรลูก ผลลบใช่ไหมคะ 23ก็เหมือนเดิมก็คือตัวลบนั่นเอง 48ก็คืออะไรลูก ตัวตั้งใช่ไหมคะครูไม้ลืมขีดเส้นใต้2เส้นเป็นคำตอบ เราก็จะสรุปได้ว่า ในการลบนะคะ ตัวตั้ง ลบกับตัวลบ ก็จะเท่ากับผลลบใช่ไหมคะ เราก็จะมีวิธีการตรวจคำตอบก็คือให้นักเรียนเอา ผลลบ บวกกับตัวลบค่ะ นักเรียนก็จะมีค่าเท่ากับ ตัวตั้งนั่นเอง อันนี้คือวิธีการตรวจคำตอบนะคะ นักเรียนดูนะคะ อันนี้คือวิธีการตรวจคำตอบ นักเรียนจะเห็นว่าความสัมพันธ์ของการลบและการบวกเป็นไงกันคะเราใช้การตรวจคำตอบของการบวกมา ดูนะคะ ถ้าตัวตั้ง 48 ลบ 23 เท่ากับ 25 เราจะตรวจคำตอบว่า 25 นี้ล่ะค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่นักเรียนก็ใช้ความสัมพันธ์การบวกมาก็คือเอาผลลบบวกกับตัวลบ ถ้ามีค่าเท่ากับตัวตั้งแสดงว่าผลลบที่นักเรียนหามาคือ ถูกต้องนั่นเอง การบ้านนักเรียนก็ทำ ข้อที่1ใหญ่และข้อ2ใหญ่ใช่ไหมคะนักเรียนลองมาดูข้อ1ใหญ่ในข้อ1ย่อยกันค่ะ ลองดูนะคะ34บวก12มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ34บวก12มีค่าเท่ากับนักเรียน ตั้งบวกเลยลูก34บวก12ค่ะ ครูมายมีพื้นที่น้อยนะคะ4บวก2ได้เท่าไหร่ลูก ได้6ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ3บวก1นับ3ไว้ในใจบวกไปอีก1คือ4นั่นเอง ดังนั้นคำตอบคือเท่าไหร่คะ46ใช่ไหมคะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้คำตอบเป็น46แล้ว จากความสัมพันธ์ นักเรียนมาดูดังนั้น ในช่องสี่เหลี่ยมเราจะเติมตัวเลขอะไรคะ นั่นก็คือเติม อะไรคะ เติม46นักเรียนมาดูนะคะ การลบเราบอกว่าถ้าเราเอาผลลบใช่ไหมคะ บวกกับอะไรลูก บวกกับตัวลบ จะมีค่าเท่ากับ ตัวตั้ง นักเรียนลองดูสิคะ เอา34บวกกับ12เท่ากับ46ไหมคะ เท่ากัน อันนี้ก็คือการตรวจคำตอบที่กลับไปกลับมานั่นเอง ข้อที่2ข้อที่3และข้อที่4ให้นักเรียนทำเองนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยด้วยก็ได้นะคะ ข้อที่2ค่ะ เรามาดูการตรวจคำตอบกันค่ะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนหาผลลัพธ์และตรวจคำตอบ นักเรียนหาผลลัพธ์ในข้อที่1ค่ะ6 ลบ3ค่ะ ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ46ลบ23 6ลบ3ได้เท่าไหร่คะ มีอยู่6ลบออกไป3เหลือ3นั่นเอง ถัดมาค่ะในหลัก10นักเรียนมี4ลบออกไป2นักเรียนเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ2นั่นเอง ดังนั้นผลลบนักเรียนได้เป็น23การตรวจคำตอบคือให้นักเรียนนำอะไรคะ นำผลลบนั่นก็คือ20ครูไมค์ขอเขียนปากกาสีแดงนะคะ ให้นักเรียนนำ23มาบวก การตรวจคำตอบเราจะใช้การบวกนะคะนักเรียน บวกกับอะไรลูก บวกกับตัวลบก็คือ23มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับนักเรียนบวกค่ะ3บวก3ได้เท่าไหร่ลูก ได้เท่ากับ6ต่อไปในหลัก10 2บวก2ได้เท่าไหร่คะ มีอยู่2บวกไปอีก2ก็3และ4นักเรียนก็จะได้46เป็นไงคะ คำตอบที่ได้กับตัวตั้งเท่ากันไหมลูก เท่ากันแสดงว่าคำตอบ23คือถูก ต้องนั่นเอง ลองดูข้อที่2อีกสักข้อหนึ่ง ข้อที่2โจทย์บอกว่าเป็นไงคะ โจทย์บอกว่า57ลบ38นักเรียนดูนะคะ7ลบ8ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ดังนั้นเราต้องกระจายในหลัก10มาครูไมค์กระจายในหลัก10จาก5กระจายมา1 10ดูนะคะ17โดนกระจายมา1 10จะกลายเป็น17ค่ะส่วน5โดนกระจายไปแล้ว1 10 5ก็จะเหลือ4นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ลบกันได้แล้วค่ะนักเรียนเอา17ลบ8ลูกมี17ลบไป8เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ9นั่นเองต่อมาในหลัก10 4ลบ3เหลือ1ใช่ไหมคะ การตรวจคำตอบเหมือนเดิมค่ะนักเรียนก็เอาอะไรลูก ผลลบใช่ไหมคะมาใส่ก็คือ19แล้วก็บวกกับ ตัวลบนั่นเองตัวลบของเรา บวกกับตัวลบก็จะเป็น38เรามาดูสิคะว่า ผลบวกที่ได้จะมีค่าเท่ากับตัวตั้งหรือเปล่า นักเรียนดูนะคะ9บวก8ได้เท่าไหร่ลูก มีอยู่9นับไปค่ะ เท่าไหร่คะ10เท่าไหร่ลูก17นั่นเอง นักเรียนก็ใส่7นักเรียนจะใส่17แบบนี้เลยได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องใส่7และทดอะไรลูก ทด1ทด1ตรงไหนคะครูไม้ทด1ในหลัก10นะคะ คือตรงนี้ค่ะครูไม้เขียนวงกลมไว้นะคะ ทด1บนหัวเลข1ในหลัก10ต่อไปหลัก10นักเรียนก็จะบวกได้เป็น1บวก3ได้เท่าไหร่ลูก ได้4กับที่ทดอีก1เป็น5ได้57เท่ากับตัวตั้งไหมลูกเท่ากันแสดงว่าคำตอบ19ถูกต้อง นี่คือการตรวจคำตอบนะคะ จากเรื่อง ความสัมพันธ์ การตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ นักเรียนพอจะได้ไหมลูก ทำข้อที่เหลือต่อนะคะ ในข้อที่1ใหญ่นักเรียนก็ทำข้อที่2ข้อที่3และข้อที่4ส่วนข้อที่2ใหญ่นักเรียนทำข้อที่3และข้อที่4ต่อนะคะ แต่ทุกข้อให้นักเรียนทำ พร้อมกับครูไมค์ไปเลยนะลูก แล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์ให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปส่งไลน์แล้วก็กลับมาให้ครูไมค์ตรวจนะคะ สำหรับวันนี้ครูไมค์ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ